กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการการ Copy Trade นะครับนักลงทุนครับตอนนี้ FP Markets ของเราเนี่ยเขามีให้บริการแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจช่วงเย็นกับกระผมคูเปานะครับในวันนี้เราจะพานักลงทุนไปอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับยูเครนแล้วก็รัสเซียครับทุกท่านตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เลยนะครับยูเครนยิงสกัดเครื่องบินรัสเซียร่วงเสียงระเบิดดังต่อเนื่องในกรุงเคียฟนายแอนตันนะครับเฮรัชเชนโกที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของยูเครนเปิดเผยว่ากองกำลังยูเครนได้ยิงเครื่องบินลำหนึ่งของรัสเซียตกในกรุงเคียฟในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นก่อนที่เครื่องบินลำดังกล่าวจะเสียหลักพุ่งเข้าชนอาคารที่พักแห่งหนึ่งแล้วก็เกิดเพลิงลุกท่วมสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นมีคนขับหรือไม่ส่วนอาคารที่พักสูง 9 ชั้นแห่งดังกล่าวนั้นเกิดเพลิงลุกไหม้จนได้รับความเสียหายอย่างหนักนอกจากนี้ยังมีเสียงระเบิดดังต่อเนื่องในกรุงเคียฟซึ่งนายเฮราเชนโกนะครับกล่าวว่าเป็นเสียงของระบบการป้องกันภัยทางอากาศที่ยิงเข้าใส่เครื่องบินดังกล่าวครับอันหนึ่งรัสเซียได้บุกโจมตียูเครนอย่างเต็มรูปแบบในช่วงของวันที่ผ่านมาและในขณะนี้ยูเครนเนี่ยรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วหลายสิบรายส่วนผู้บาดเจ็บมีจำนวนหลายร้อยครับผมข่าวต่อมาครับเรามาดูเกี่ยวกับมาตรการการคว่ำบาตรจากนานาชาติกันบ้างออสเตรเลียสั่งคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มขณะที่จีนเนี่ยนะครับผมไม่ยอมเข้าร่วมวงตอบโต้ครับออสเตรเลียประณามมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซียในวันนี้นะครับโดยพุ่งเป้าไปที่ชนชั้นนำและก็สมาชิกสภานิติบัญญัติหลายคนพร้อมโจมตีจีนที่เลือกผ่อนคลายข้อจำกัดการค้ากับรัสเซียในช่วงเวลาที่รัสเซียบุกโจมตียูเครนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ นายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันนะครับกล่าวในระหว่างการแถลงข่าวว่าเราจะประสานงานกับพันธมิตรของเราเพื่อทำการคว่ำบาตรและก็เดินหน้ากดดันรัสเซียกันต่อไปนายมอริสันนะครับระบุว่าการคว่ำบาตรครั้งใหม่จะพุ่งเป้าไปที่ชนชั้นปกครองซึ่งสามารถสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียได้อย่างมีนัยสำคัญและก็สมาชิกรัฐสภารัสเซียกว่า300คนที่ลงคะแนนสนับสนุนให้ส่งทหารเข้าไปยังยูเครนนอกจากนี้ออสเตรเลียยังได้ร่วมมือกับสหรัฐเพื่อให้มาตรการคว่ำบาตรมีความสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันโดยจะมีการคว่ำบาตรจากเจ้าหน้าที่และสถาบันของเบลารุสที่ออกหน้าช่วยเหลือรัสเซียด้วยส่วนนาโต้นะครับจะช่วยในการจัดหาอุปกรณ์ทางการทหารที่ไม่มีอานุภาพร้ายแรงแล้วก็เวชภัณฑ์ให้กับทางยูเครนขณะเดียวกันครับนายมอริสันได้กล่าวโจมตีจีนที่ไม่ได้แสดงถึงการตอบโต้รัสเซียและก็วิพากษ์วิจารณ์จีนที่เลือกผ่อนคลายข้อจำกัดการค้าโดยการนำเข้าข้าวสาลีจากรัสเซียครับ คุณไม่ควรหยิบยืมเครื่องช่วยชีวิตให้กับรัสเซียในขณะที่พวกเขาเดินหน้ารุกรานประเทศอื่นนั่นเป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้นายกมอริสันนะครับกำลังกล่าวโจมตีประเทศจีนอยู่ครับแล้วก็ข่าวต่อมาครับ EU ลงดาบรัสเซียสั่งคว่ำบาตรรุนแรงครั้งใหม่หลังบุกถล่มยูเครน นางเออร์ซูล่านะครับฟอนเดอร์เลเยนนะครับประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปหรือว่า EC ครับประกาศว่าสหภาพยุโรปจะตัดสินใจออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่หลังรัสเซียเปิดปฏิบัติการบุกโจมตียูเครนสำนักข่าว BBC นะครับเปิดเผยถ้อยคำแถลงของนางฟอนเดอร์เลเยนนะครับหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมในช่วงเช้าวันนี้ว่าการคว่ำบาตรรอบใหม่นี้จะมุ่งไปยังภาคส่วนต่างๆตั้งแต่ภาคการเงินพลังงานการขนส่งและก็วีซ่าสำหรับชนชั้นนำของรัสเซียนางฟอนเดอร์ไลเยนนะครับระบุว่าการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่นี้จะทำให้รัสเซียเนี่ยไม่สามารถซื้อเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงโรงกลั่นน้ำมันหรือว่าซื้ออะไหล่สำรองสำหรับเครื่องบินได้ การอนุมัติมาตรการการคว่ำบาตรขนาดใหญ่แล้วก็กำหนดเป้าหมายในครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของ EU นางฟอนเดอร์เลเยนนะครับได้ระบุเอาไว้ในทวิตเตอร์ทางด้านของประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงของทางฝรั่งเศสก็ระบุว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะมอบเงิน300ล้านยูโรขออภัยครับ300ล้านยูโรแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อช่วยเหลือยูเครนอย่างไรก็ดีครับการคว่ำบาตรระลอกล่าสุดนี้ไม่ได้ครอบคลุมถึงการนำเข้าก๊าซจากทางรัสเซียของ EU แต่อย่างใดซึ่งนางฟอนเดอร์ไลเยนได้กล่าวว่าคณะทำงานของ EU กำลังปรึกษากันอย่างเร่งด่วนเพื่อหาวิธีการลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียครับนี่ก็คือข่าวทั้งหมดเลยนะครับนักทุนที่เรานำมาอัปเดตกันครับสวัสดีครับ